สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ THANTAPAT ในเกม LINE PLAY กันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาลองสุ่มกาชา The Lady in Red นะครับ ซึ่งมาแค่ไม่กี่ชั่วโมงเอง เพราะว่ามาตอน 5 โมงแล้วออกตอน 4 ทุ่มของวันที่ 19 เลยนะครับ แล้วการสุ่มเนี่ยก็จะเป็นสีแคสหมดเลย โอ้ เราก็ได้ทำการสุ่มไป 2 รอบแล้วทุกคน <laughs> อยากได้ตามากเลย เมคอัพตาแล้วก็ชุดอันกระเพื่อมกระเพื่อมอันนี้นะครับ ไปกันเลย วันนี้งบมีจำกัด เราขาดแค่นี้จริงดิทั้งชา รู้สึกมันไม่ได้ อ่ะ เรามาแต่งชุดกันดีกว่านะทุกคน รีไซเคิลได้ 320 เอ้ย 360 ดิ พูดอะไรของฉันนี่ อ่ะ รองเท้า ผม ชุดกระเพื่อม กิฟ อุ้ย แต่รู้สึกเหมือนชอบอันนี้มากกว่าแล้วอะ อุ้ย ไม่มีสร้อยแล้วมันดูขาดอะไรไปเนาะทุกคน แล้วปากของเราอะ แง่ นี่ไหม อุ้ย แอบน่ากลัวอยู่ ใส่ปากนี้ไหม ปากนี้ก็ได้ นี่ อันนี้คือ finish look ของชานี้นะครับ เอานี่ออก โอเค บุยบุย ไปแล้วเด้อ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ